สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ยายกิตก็สิมาอัปเดตข่าวบ้านกกอกต่อค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็สิขอออกอ่าเว้าก่อนสิเว้าคลิปเด้อค่ะเด้อให้พวกเจ้าใช้วิจารณาในการรับชมรับฟังเองเด้อค่ะเด้อเพราะว่ายายกิตสิพยายามเว้าเป็นกลางที่สุดค่ะพี่น้องค่ะเพราะเว้าเรื่องละเอียดละอ่อนเด้อค่ะเด้อเรื่องนี้วันเถาะสิเว้ากลางที่สุดค่ะพี่น้องค่ะสิแบบว่าพยายามสิบ่ให้กระทบกระเทือนถึงฝ่ายใดแต่ว่าถ้าไปกระทบกระเทือนยายกิตก็ขออภัยไว้ตรงนี้เด้อค่ะเด้อเพอยายกิตก็บอกแล้วว่ายายกิตคนเว้าตรงเว้าซื่อแล้วก็บ่คดงอนะพี่น้องค่ะรู้จั่งใดก็เว้าจั่งซั้นมีความรู้สึกจั่งใดก็สิเว้าจั่งซั้นนะคะพี่น้องคะแบบว่าบ่แม่นใส่ความรู้สึกของตัวเองเด้อค่ะพี่น้องคะทุกอย่างเนี่ยเว้าเกิดขึ้นน่ะพี่น้องคะยายกิตบ่ได้เติมแต่งเสริมขึ้นมาเด้อค่ะเด้อนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะแล้วก็สิสิพยายามเว้าช้าที่สุดค่ะพี่น้องคะยายก็สิขอโทษล่วงหน้าไว้อีกว่าถ้าสมมุติว่าเว้าไวก็ขอโทษค่ะพี่น้องคะเพราะยายกิตลืมโตแต่สิพยายามเว้าช้าที่สุดค่ะพี่น้องคะเพราะว่าอ่ามันเกิดมาเป็นแบบนี้แล้วเนาะค่ะเนาะประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ ตัวตนของยายกิตเนี่ยเป็นคนเว้าซื่อเว้าตรงบ่เว้าเกินเด้อค่ะเด้อถ้าสมมุติว่าเกินไปก็คือว่ายังไงว่ามันคนความคิดของยายกิตเชื่อแบบสั้นน่ะนะพี่น้องคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าไปกระทบกระเทือนของผู้ใดก็ขอโทษค่ะพี่น้องคะพวกเจ้าใช้วิจารณาเอาเองค่ะพี่น้องคะยายกิตเว้าคือหวังดีแล้วก็เป็นห่วงค่ะพี่น้องเด้อบ่แม่นบ่มีเจตนาอิหยังเด้อพี่น้องคะคือหวังดีเป็นห่วงนะสำหรับอ่าเรื่องนี้ที่เว้าเรื่องแรกค่ะพี่น้องคะเรื่องขึ้นบ้านใหม่เรื่องที่เป็นประเด็นกันค่ะพี่น้องคะว่าคุณตาชาญบ่มาเพราะว่าลูกบ่เชิญแล้วก็คุณฝ่าย เอฟ ซี ทางป้าแตนก็บอกว่าเชิญแต่เราบ่มาแล้วสาเหตุหยังจังซี่น่ะพี่น้องคะแล้วเพิ่นก็บอกสาเหตุมาหลายอย่างเนาะค่ะเนาะเราจะเว้าให้ฟังค่ะพี่น้องคะอันที่สองค่ะพี่น้องคะ อันอันที่สองก็สิแบบว่ามาขอเตือนเด้อค่ะเด้อเตือนคนที่ไปบ้านลุงพลค่ะพี่น้องคะที่แบบว่าเพิ่นไปไหว้เจ้าแม่โสระพีเอ็นบ่อนมื้อขึ้นงานบ้านใหม่เพิ่นน่ะค่ะพี่น้องคะ แล้วก็ไหว้แล้วก็ไปซักแงะๆๆคล้ายๆโดนผีเข้าเป็นเป็นนู่นนี่นั่นน่ะนะพี่น้องคะมันบ่ถูกต้องเด้อค่ะเด้อมันสิกลายเป็นว่าเฮาลวงโลกหรือว่าลุงพลลวงโลกมันสิกลายเป็นว่าประเด็นนี้เกิดขึ้นมาอีกค่ะพี่น้องคะพวกเจ้าก็อย่าหาทำเด้อค่ะเด้ออ่าถ้าสมมุติว่าอ่ามันสิกลายเป็นกายมันเป็นกายงามน่ะพี่น้องคะถ้าเฮาแค่ไปขออันลอตเตอรี่ขอหวยไปลูบไปหยังมันก็เป็นปกติอยู่ค่ะพี่น้องคะเป็นความอันอันมันเป็นความเชื่อแม่นบ่ความเชื่อแต่แต่ละบุคคลบ่ค่ะพี่น้องมันบ่เป็นหยังค่ะแต่ว่าที่เกิดว่าแฟนคลับหรือว่าคนอื่นไปน่ะพี่น้องคะใส่ชุดขาวไปพร้อม แล้วก็ไปซักแงกๆอยู่หน้าบ้านแล้วก็ อ่าฟื้นขึ้นมาแล้วก็เป็นลำเป็นว่านู่นนี่เข้านะเป็นแม่โสระพีเข้านู่นนี่นั่นนั่นนั้นบ่ถูกต้องเนาะค่ะเนาะสิขอเตือนตรงนี้ไว้แล้วสิบ่รายละเอียดให้ฟังอีกทีหนึ่งเด้อค่ะเด้ออันที่สามค่ะพี่น้องคะเรื่องโทรศัพท์คุณยายจำลองหายเมื่อวานนี้ค่ะพี่น้องคะมื้อขึ้นนั่นอ่านว่าเมื่อวานค่ะเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับวันสำหรับเมื่อวานสำหรับข่อยเนาะค่ะเนาะอันโทรศัพท์เราหายค่ะพี่น้องคะสำหรับอันโทรศัพท์คุณยายจำลองเราอยากได้คืนค่ะพี่น้องเพราะว่ามันมีข้อมูลสำคัญอยู่หันนะพี่น้องลุงพลเรามาประกาศประชาสัมพันธ์เด้อค่ะเด้อผู้ใดเก็บได้ก็มาคืนให้เราเดี๋ยวสิเว้ารายละเอียดให้ฟังค่ะพี่น้องคะว่าหายแบบใดลักษณะใดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อันแรกค่ะพี่น้องคะมาสำคัญเลยเด้อค่ะเด้อเรื่องเป็นประเด็นกันอยู่ตอนนี้ค่ะพี่น้องคะเรื่องอ่าคุณลุงชาญอ่าให้สัมภาษณ์กับช่องยูทูบเบอร์อ่าว่าอันอ่าป้าแตนบ่ไปเชิญนะพี่น้องคะเราเลยบ่ได้มาแม่นบ่เรื่องราวเป็นจั่งใดสิบ่ละเอียดให้ฟังเด้อค่ะเด้อ มื้อวันที่ยี่สิบหกค่ะพี่น้องค่ะมื้อวันที่ยี่สิบหกแม่นบ่ อ่ารถอ่าคุณตาพองกับยูทูบเบอร์พวกเพิ่นสิไปเชิญนิมนต์พระค่ะพี่น้องค่ะสิมาอ่าตักบาตรอ่าขึ้นบ้านใหม่แม่นบ่พี่น้องคะระหว่างขับรถไปค่ะพี่น้องคะไปอยู่ตรงกลางทางข้างทันอ่าตรงสวนน่ะพี่น้องคะสวนกำลังสิไปนะสวนน่ะแล้วบัดนี้ก็เลยรถพ่อใหญ่ตาชาญก็เลยสวนทางมาค่ะพี่น้องคะสวนมาน่ะนะแล้วสิไปเอาห้ำให้ไก่ให้เป็ดแล้วก็สิไปเบิ่งอ่าไปเฝ้าอ่าอ่างัวควายเล่าพี่น้องคะประมาณนั้นเนาะบัดนี้นี่ขากลับมาค่ะพี่น้องขาขาอันพวกเพิ่นไปนิมนต์พระมาบ่ขากลับบ้านน่ะพี่น้องขาบัดนี้ก็เลยมาเจอคุณตาชาญกับพี่น้องขาบัดนี้พวกเพิ่นก็เลยจอดรถจอดรถปิกอัพน่ะพี่น้องขาเพิ่นก็เลยหมุนกระจกลงหมุนกระจกลงเสร็จแล้วเพิ่นก็เลยฮ้องถามในรถน่ะค่ะพี่น้องขาพ่อลุงพลน่ะฮ้องถาม ว่าสิไปไสว่าซั่นพี่น้องคะบัดนี้คุณตาชาญก็เลยตอบว่าข่อยสิเอาอ่าห้ำเนี่ยไปให้เป็ดให้ไก่ระหว่างซี่ค่ะพี่น้องคะแล้วบัดที่นี่คุณตาชาญก็เลยถามกลับค่ะพี่น้องคะถามคุณตาพ่องน่ะนะว่า อันนี้ยินข่าวลูกว่าสิขึ้นบ้านใหม่มื้ออื่นบ่ระหว่างซี่ค่ะพี่น้องคะคือมื้อที่ยี่สิบเจ็ดนั่นละบัดนี้คุณตาพ่องก็เลยว่าเออระหว่างซี่ค่ะพี่น้องคะวันนี้รถน่ะนะเออระหว่างซี่เออเสร็จแล้วเลยถามต่ออีกค่ะพี่น้องคะเลยถามต่อว่าไปบ่ล่ะเจ้าน่ะนะระหว่างซี่ค่ะพี่น้องคะบาดที่นี่คุณตาชาญก็เลยบอกว่า อยากไปอยู่แต่ว่าบ่ทันเห็นลูกมาหาระหว่างซี่ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เว้ากันมื้อวันที่ยี่สิบหกยามมื้อแลงเด้อค่ะเด้อคุณตาชาญสิไปเอางัววันเถาะเออนั่นล่ะแล้วเรียกว่าอยากไปอยู่แต่ว่าลูกบ่ทันได้หาระหว่างซี่ค่ะพี่น้องคะลูกบ่ทันมาฮอดเฮียนฮอดซานระหว่างซี่ค่ะพี่น้องคะแล้วตอบจังซี่เออแค่นี้แล้วบัดทีนี้คุณตาพ่องก็เลยตอบขึ้นมาอีกค่ะพี่น้องคะคุณตาพ่องเลยบอกว่าข้อยได้ยินว่าเขาสิไปหาอยู่ประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะคงสิไปประมาณบ่วางซั่นค่ะพี่น้องคะแล้วเราว่าว่าข้อยได้ยินเขาสิไปหาอยู่วางซี่ค่ะพี่น้องประมาณนั้นเนาะคือว่าไงว่าเพิ่นได้ยินซื่อๆเพิ่นบ่ทันได้ฮู้ว่าไปหรือบ่ไปเออเพิ่นตอบคุณตาชาญมาจังซี่ บาดนี้คุณตาชาญก็เลยตอบกลับค่ะพี่น้องค่ะคุณตาชาญเลยตอบกลับบอกว่า อ่าถ้าเขาคิดว่าอ่าเห็นถ้าเขาคิดว่าเฮาเป็นพ่อเป็นแม่เขาน่ะเขาคงจะมาหาระวังสิถ้าลูกเต้ามาหาข่อยก็ไประว่าจังซี่ค่ะพี่น้องค่ะบาดที่นี่คุณตาพ่องกับอ่ากับคนในรถกับหัวแล้วก็คุณตาชาญกับหัวคือกันค่ะพี่น้องค่ะเว้าถึงตอนนี้เลยพากันหัวกันน่ะนะบาดนั่นละบาดที่ช่องยูทูบเบอร์ช่องนึงก็เลยตอบกลับสวนกลับค่ะพี่น้องค่ะตอบคุณตาชาญนะให้เราดีใจน่ะนะแล้วอ่าคุณอ่าช่องยูทูบเบอร์ช่องนึงก็เลยตอบว่า อ่าคุณอ่าป้าแตนคงจะไปครับว่าซั่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้องขาคงค่ะพี่น้องขาบ่ทันได้ไปเด้คุณตาอ่าคุณคุณป้าแตนคงจะไปครับว่าจังซี่ค่ะพี่น้องขายามมื้อแลงประมาณอ่าอ่าอ่ามื้อยามมื้อแลงอ่า อ่าคือบ่กำหนดเวลาค่ะยามแลงเพิ่นเอางัวเอาควายเข้าคอกนั่นล่ะประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ สำหรับอันนี้พอเว้าเสร็จสรรพแล้วบ่พี่น้องขาคุณตาชาญก็เลยไปก่อนเด้อข่อยฟ้าวไปบอกว่ามีคนเบิ่งงัวคนควายเล่าประมาณนี้ค่ะพี่น้องขาก่อนไปไปนี่เพิ่นก็เลยถามว่าอ่ามีงัวควายหลายปานใดวาจั่งซี้ค่ะพี่น้องค่ะแล้วเลยบอกว่าสิบสี่โตวาจั่งซี้ค่ะพี่น้องค่ะสิบสี่โตเสร็จแล้วก็บ่ว่าหยังกันไปก่อนเด้อแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปค่ะพี่น้องค่ะคนยูทูบเบอร์ก็ท้ายก้นมอเตอร์ไซค์เราไปเสร็จแล้วก็เลยหมุนกระจกรถขึ้นก็เลยพากันกลับบ้านนี่เรื่องนี้เป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้องค่ะพอยายกิดได้ยินกับหูว่าคุณตาชาญว่า บ้านนี่มีคนไปหาคันไปหาเราก็สิมาระวังสิค่ะพี่น้องค่ะเออบ่แม่นยายกิดมั่วเออแล้วบัดที่นี่เราก็คุณตาพ่องก็บอกว่าเราก็เลยได้ยินว่าลูกสิไปอยู่แต่บ่ทันได้ไปค่ะได้ยินระหว่างสิข้อยได้ยินว่าลูกสิไปอยู่ระหว่างสิเออคือตอนมื้อวันที่วันที่ยี่สิบหกค่ะพี่น้องค่ะบาดที่นี่มันก็มาจั่งซี้เนาะข่อยก็เลยได้เว้าตามที่ข่อยได้ยินมาค่ะพี่น้องค่ะบาดที่นี่ก็มีคอมเมนต์โน่นนี่นั่นมาบ่พี่น้องค่ะก่อนหน้านี้ข่อยก็ได้ยินคอมเมนต์มาคือกันค่ะพี่น้องค่ะว่าเรื่องเงินนี่ล่ะว่าป้าแตนน่ะเอาไปให้ลูกพ่อแม่อยู่น่ะนะประมาณนั้นล่ะคือข่อยบ่ได้สนใจค่ะพี่น้องค่ะเป็นอ่าอันส่วนตัวของเพิ่นเออข่อยก็เคยได้ยินมาอยู่บาดที่นี่พอข่อยมาเว้าคลิปนี้แม่นบ่พี่น้องคะเมื่อวานนี้บ่บาดนี้ก็เลยมี เอฟ ซี เข้ามาพี่น้องคะก็ว่าทัวร์ลงข่อยนู่นนี่นั่นแม่นบ่พี่น้องคะก็ว่าประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะก็บ่เป็นหยังค่ะทัวร์ลงบ่ลงข่อยก็บ่ว่าขอให้พวกเจ้าตาสว่างเออข่อยก็บ่ได้ว่าข่อยก็ยอมรับน้อมรับค่ะพี่น้องคะก่อนข่อยสิปล่อยคลิปนี่ค่ะพี่น้องข่อยคิดแล้วข่อยก็จังเอาลงอะนะข่อยว่าข่อยเว้าถูกต้องแล้วสำหรับมุมมองของข่อยนะเออนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะบาดที่นี้ข่อยก็สิมาเว้าเรื่อง เอฟ ซี ค่ะพี่น้องค่ะมันมีสามระดับเด้อค่ะเด้อสามระดับค่ะเออข่อยก็เว้าไว้อีกแล้วเนาะค่ะเนาะข่อยขอโทษอีกรอบค่ะพี่น้อง เอฟ ซี มีสามระดับค่ะพี่น้องค่ะระดับหนึ่งเด้อค่ะเด้อระดับหนึ่งที่เพิ่นมาฟังค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นแบบว่าใช้วิจารณญาในการรับฟังรับชมของเพิ่นเองถึงยายกิจเว้าไปเพิ่นก็แค่ได้ฟังเพิ่นก็ถ้ายายกิจเว้าถูกเพิ่นก็เห็นด้วยถ้ายายกิจบ่เว้าถูกเพิ่นก็แย้งพี่น้องประมาณนั้นเนาะสำหรับแฟนคลับเด้อค่ะนั้นมีสามประเภทหนึ่งก็คือว่าไงว่าแฟนคลับของยายกิจตรงโดยตรงก็มีค่ะพี่น้องค่ะอันที่สองคือแฟนคลับลุงพลค่ะพี่น้องค่ะอันที่สามคือลงของลุงพลและของป้าแตนเออมันมีสามอย่างเด้อค่ะเด้อสิเว้าให้ฟังค่ะพี่น้องค่ะแล้วอันแรกกันพี่พี่น้องค่ะเพิ่นใช้วิจารณญาในการรับชมรับฟังนะถ้าอันใดได้กิจเว้าถือเพิ่นก็สนับสนุนถ้ายายกิจยายสิเว้าบ่ถือเราก็แย้งนะเกก็ขอรับฟังคือกันค่ะพี่น้องค่ะบ่แม่นว่าเจ้าของอีถูกตลอดไม่ใช่ค่ะพี่น้องแล้วบาดที่นี่อัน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  เอฟ ซี อันอันอันที่สามเนาะค่ะเนาะอันที่สามอันที่สองก็สิเว้าว่าเว้าเพิ่นก็ว่าว่าอันที่ที่สองก็หมายความว่า เอฟ ซี ที่สองว่าเพิ่นเป็นกลางค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบ่ได้อยู่ฝ่ายนั้นเพิ่นบ่อยู่ฝ่ายนี้เพิ่นแค่เป็นกลางพี่น้องค่ะเพิ่นก็รับฟังข้อมูลในการเป็นกลางผู้ใดเว้าถูกก็เว้าตามถูกผู้ใดเว้าผิดก็เว้าตามผิดประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเอ เอฟ ซี ระดับสามค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นสิแบบว่าบ่ฟังอีหยังเลยค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบ่ฟังฟ้าฟังไฟเลยเพิ่นสิแบบว่าเอาแต่ลุงพลป้าแตนอย่างเดียวค่ะพี่น้องค่ะเอาอย่างเดียวเอาป้าแตนอย่างเดียวประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นสิบ่ฟังว่าผิดผิดถือกระซ้ำเพิ่นสิบ่รับรู้รับฟังค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นแบบว่าสิจู่โจมอย่างเดียวน่ะนะผิดถือกระซ้ำเพิ่นบ่รับประมาณนี้เนาะค่ะเนาะถ้าสมมุติยายกิจเว้าเรื่องของป้าแตนนู่นนี่นั่นเพิ่นก็ชอบออกมาว่านะพี่น้องค่ะทั้งๆที่ยายกิจก็เตือนด้วยความหวังดีค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็เอาฮอดตอนที่ยายกิจว่าป้าแตนที่ตอนที่กินข้าวบนโต๊ะอาหารอยู่โรงเรียนน่ะค่ะพี่น้องค่ะที่ผอ.เชิญไปอ่าอ่ามอบผ้าห่มกับเงินทุนการศึกษาแม่นบ่พี่น้องค่ะยายกิจก็เว้าตรงที่เห็นน่ะพี่น้องพอเราก็นั่งเล่นโทรศัพท์แบบว่าเว้าง่ายๆบ่มีมารยาทในโต๊ะอาหารบ่ได้เขาบ่ได้เคารพของสถานที่บ่ได้เคารพคนที่พาไปแม่นบ่พี่น้องก็เชิญไปน่ะนะยายกิจก็เว้าแบบว่าเตือนน่ะนะเพิ่นก็ว่าว่าคล้ายๆแบบว่ายายกิจคือมาแซะบ่ได้แซะค่ะพี่น้องค่ะพวกเจ้าลองไปเบิ่งแต่ละยายกิจเฮ็ดคลิปมาตั้งหลายพี่น้องค่ะมันเป็นร้อยแล้วติตอนเนี่ย ยายกิดแค่ติเพิ่นแค่สองคลิปพี่น้องคะที่เพิ่นเฮ็ดบ่ถือแม่นบ่เนี่ยคลิปที่สามก็เว้าอยู่นี่พี่น้องคะคลิปแรกก็คือ <coughs> คลิปแรกที่ยายจิตเตือนป้าแตนครั้งแรกเนี่ยพี่น้องคะที่เพิ่นด่าลุงพลออกสื่อแม่นบ่ออกไลฟ์สดน่ะนะที่ลุงพลไปแตะต้องครอบครัวของเพิ่นน่ะนะครอบครัวของอันคุณตาชาญแม่นบ่ที่แบบว่าว่าง่ายๆว่าลุงพลที่แบบว่าคือบ่ไปมาหาสู่นะพี่น้องคะอันที่แรกเลยติตีเตือนแม่นบ่พี่น้องคะเราก็ลักไปอยู่แต่เฮาบ่ฮู้แค่ยายจิตบอกว่าอ่าตีเตือนน่ะ ตีเตือนบ่ได้ว่าให้บ่ให้ไปหาพ่อแม่พี่น้องคะให้ไปแต่แค่ตีเตือนว่าบ่ให้ด่าลุงพลออกสื่อซื่อๆนะยายกิ๊กแค่บอกตรงนี้นะที่เห็นแบบใดก็บอกแบบนั้นแม่นบ่อันที่สองก็ตีเตือนเรื่องโต๊ะบนโต๊ะอาหารแม่นบ่พี่น้องคะไอ้เกก็เตือนมาเพราะ เอฟ ซี ก็บอกให้เตือนแม่นบ่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นฮักลุงพลจริงๆนะพี่น้องเอออันนี้บ่ได้เกี่ยวกับป้าแตนเด้อค่ะเด้อเพิ่นฮักลุงพลน่ะหมายความว่าเพิ่นอยากให้อ่าป้าแตนทำตัวมันถูกต้องนะพี่น้องคะมันสมกับลุงพลน่ะนะประมาณนี้ล่ะอันที่สองที่ยายตีเตือนแม่นบ่พี่น้องคะอันที่สามกับคลิปนี้พี่น้องคะที่ว่าไปเชิญพ่อแม่หรือว่าบ่เชิญนี่นะไอ้เกก็แค่มาเว้าแบบว่าถ้าไปเชิญมันก็เป็นการดีไอ้เกก็แค่เว้าแบบซี่พี่น้องคะเฮ็ดคลิปมาเป็นร้อยๆพี่น้องคะแค่ตีสามคลิปเนี่ยเออนั่นล่ะค่ะพี่น้องก็แค่เว้าเด้อค่ะเด้อแล้วบัดที่นี้มันก็มีคำตอบค่ะพี่น้องคะว่าเราไปบ่ไปแม่นบ่ เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็บอกว่าป้าแตนเนี่ยไปค่ะพี่น้องคะไปแต่ว่าบ่ได้ไปมืออ่าหาอ่ามือนี่ค่ะพี่น้องคะบ่ได้ไปเหมือนที่ยี่สิบหกนะไปตั้งแต่ที่ตอนไปอ่า วัดที่ไปทำบุญอ่าที่อยู่วัดอุบลนะค่ะพี่น้องคะทอดกฐินอยู่วัดอุบลน่ะนะบ่แม่นทอดกฐินหรอกพี่น้องคะไปอันทอดผ้าไตรอยู่จังหวัดอุบลน่ะนะตอนขากลับมาแล้วซื้อปิ้งไก่ไปฝากพ่อฝากแม่แม่นบ่พี่น้องคะอันนี้ เอฟ ซี เว้าเด้บ่แม่นป้าแตนเว้า เอฟ ซี เว้าค่ะพี่น้องคะฟังให้เบิดก่อนเด้อ บาดที่นี่ก็ว่าเอาเงินไปให้น้ำพร้อมกับพี่น้องคะว่าเอาเงินไปให้อ่าผู้ลังคนนะค่ะพี่น้องคะ เอฟ ซี บางคนก็บอกว่า สองหมื่น อันคุณอ่าอ่าคุณยายสมควรแล้วก็คุณตาชาญในหมื่นนึงอ่าพี่น้องคะเอาเงินไปพ่อแม่บ่เอาหลักเอาเงินไปพ่อแม่นะอัน เอฟ ซี อันอันเอา เอฟ ซี สั่งไฟป้าแตนมาเว้าเด้ค่ะพี่น้องคะแล้วก็ เอฟ ซี บางคนค่ะพี่น้องคะหลายได้เว้าอยู่เนี่ยบ่แม่นคนเดียวเด้พี่น้องคะรวมมาแล้วคือว่าหลายค่ะพี่น้องคะ เอฟ ซี บางคนก็บอกว่าให้ผู้ละหมื่นประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะบัดนี้ เอฟ ซี ป้าแตนก็บอกว่าผู้ลางคนก็ว่าให้ผู้ละ สองพัน ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อบ่ง่ายว่าผู้ละ เอฟ ซี บางคนก็ว่าให้หลายหมื่นลักให้เรื่อยพี่น้องคะแล้วก็เอาของไปให้พ่อแม่เรื่อยประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะว่าบ่ไปเซื้อเป็นไปบ่ได้เพอไปจังหวัดอุบลกับเพิ่นก็ยังแบบว่าเอาไปฝากประมาณนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับ เอฟ ซี ของป้าแตนค่ะพี่น้องค่ะอันนี้สำหรับลูกศิษย์ของป้าแตนเนาะค่ะเนาะกับลุงพลกับซามกับพี่น้องค่ะกิจสิบ่ได้โฟกัสแต่ว่าคอมเมนต์มันมาแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะแล้วว่ายายกิจจะบ่ได้เบิ่งข่าวบอกว่าซั่นได้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าป้าแตนบ่ได้มาออกเว้านี่ค่ะเฮาฮู้ได้จังไดว่าพวกเจ้าเว้าตรงเว้าจริงแม่นบ่แล้วบัดทีนี้ทาง เอฟ ซี อีกฝ่ายนึงค่ะพี่น้องคะก็โทรศัพท์มาแม่นบ่พี่น้องคะหรือว่าโทรไปบอกโทรไปถามคนใกล้ชิดของป้าแตนแม่นบ่ว่าป้าแตนได้บอกเพิ่นกับปากบ่ได้ไปบอกกับเฮียนกับซานบ่นะพี่น้องคะแล้วก็ เอฟ ซี ฝ่ายเอ่อ เอฟ ซี อีกจำนวนนึงก็บอกว่าบ่ได้ไปบอกค่ะพี่น้องคะแค่ป้าแตนโทรศัพท์ไปบอกซื่อๆที่บอกว่ากับปากโดยตรงนะไปฮอดเฮียนฮอดซามเนี่ยบ่ได้ไปค่ะพี่น้องคะ เอฟ ซี คนนึงก็ เอฟ ซี ฝ่ายนึงค่ะพี่น้องคะบ่แม่นคนเด้ฝ่ายนึงก็บอกมาแบบนี้เพราะว่าพวกเพิ่นโทรศัพท์ไปโดยตรงหาคนที่แบบสนิทของป้าแตนเลยค่ะพี่น้องคะได้ยินบ่ได้ยินนะว่าเพิ่นไปบ่ไปนะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะก็ว่าคือบ่ได้ไปแค่โทรศัพท์ผ่านบอก ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ บาดทีนี้ส่วนอีก เอฟ ซี ฝ่ายหนึ่งค่ะพี่น้องคะก็ตอบว่าป้าแตนไปแล้วก็อ่าไปบอกอ่าคุณยายสมควรตอนที่คุณตาชาญบ่อยู่แล้วคุณยายคุณยายสมควรอาจบ่ได้บอกคุณตาชาญคุณตาชาญก็เลยมาบอกอันก็เลยมาอันให้สัมภาษณ์ YouTube จังซั่นนะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับ เอฟ ซี ฝ่ายหนึ่งก็บอกจังซี่ค่ะพี่น้องคะว่าบอกคุณยายสมควรแต่ว่าคุณยายสมควรบ่ได้บอกคุณตาชาญประมาณนั้นเด้อค่ะได้สำหรับสามฝ่ายค่ะพี่น้องคะพวกเจ้าก็พิจารณาเอาเองเพราะพวกเฮาบ่ได้เห็นน้ำเพิ่นแต่ว่าอันที่ข่อยเห็นน่ะข่อยเห็นคุณตาชาญมาให้สัมภาษณ์ว่า อ่าเราบ่ลูกบ่ได้มาหาเราก็เลยบ่ได้ไปคือเราอยากไปถ้าลูกมาหาเราก็ได้ไปเราให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ยี่สิบหกค่ะพี่น้องค่ะยามมื้อแลงเออเอางัวกับควายเข้าคอกประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อสำหรับอ่า บัดที่นี่ค่ะพี่น้องคะบัดที่นี่ก็เลยค้นค่ะพี่น้องคะก็เลยเข้าไปถามค่ะพี่น้องคะเข้าไปถามแม่ชมพู่แล้วเข้าไปถามน้าต่าย ว่าอ่า ว่าไอ้ป้าแตนได้ไปเซิร์นบ่แล้วก็ปิ้งไก่เอาไปให้ได้กินบ่นะพี่น้องคะที่เพิ่นเอาไปฝากพ่อแม่เนี่ยนะไปไปถามพ่อแม่นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะบาดที่นี่น้าต่ายกับคุณแม่ชมพู่ก็ออกมาตอบเพื่อกันกับพี่น้องคะเพิ่นก็บอกว่าปิ้งไก่ที่แบบว่าไปจังหวัดอุบลกลับมาเอามาให้พ่อแม่น่ะพ่อแม่บ่ได้กินค่ะพี่น้องคะพ่อแม่ก็บ่ได้เห็นพวกเราตอบมาจังซี่เด้อค่ะเด้อแล้วกับป้าแตนเอาไปให้คงจะเอาไปให้ตายายคนอื่นบ่แม่นพ่อแม่พ่อแม่บ่ได้เห็นประมาณนี้เด้อค่ะเด้อส่วนเงินแล้วพวกเราก็ว่าบ่ได้เห็นพ่อแม่ก็บ่ได้บ่ได้รับประมาณนี้นะคะพี่น้องคะนั่นล่ะประมาณนั้นเนาะบาดที่นี่ก็เพิ่นก็มาตอบแล้วเนาะค่ะเนาะฝ่ายพวกเพิ่นฝ่ายนั่นก็มาตอบแล้วค่ะพี่น้องคะคุณตาชาญก็บอกว่าลูกบ่ได้ไปหาแม่นบ่ทางแม่ชมพู่กับอ่าคุณอ่าคุณน้าต่ายก็มาตอบแล้วว่าปิ้งไก่ก็บ่เห็นไอ้เป็ดอบน้ำผึ้งก็บ่ได้เห็นก็บ่ได้กินค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ตอบจังซี่เด้อค่ะเด้อก็ให้ความเป็นธรรมกับพวกเพิ่นนำค่ะพี่น้องค่ะบัดที่ส่วนของยะของป้าแตนน่ะให้ความเป็นธรรมบ่ให้ค่ะพี่น้องค่ะให้ความเป็นธรรมคือกันคุณป้าแตนก็ต้องมาออกตอบค่ะพี่น้องค่ะตอบคำถามให้แฟนคลับให้ชาวโลกค่ะพี่น้องค่ะได้รับรู้ว่าเจ้าของเฮ็ดแบบใดค่ะพี่น้องค่ะแม่นบ่กะแบบว่าคันเจ้าของลักไปกะมันก็บ่ถูกต้องค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี บ่ฮู้นำ เอฟ ซี บางคนฮู้แต่บางคนเขาก็บ่ฮู้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะคุณก็ต้องเปิดเผยคุณก็ต้องมาออกสื่อมาออกบอกค่ะพี่น้องค่ะว่า อ่ามาออกแถลงนะพี่น้องคะเพราะ เอฟ ซี เจ้าของก็หลายทั่วโลกกันบ่พี่น้องคะแล้วก็ช่อง YouTube บ่อยู่เงี้ยเจ้าของก็หลายค่ะพี่น้องคะออกคลิปหลายคลิปออกได้ค่ะพี่น้องคะออกคลิปที่แบบว่าอ่าไปเชิญพ่อแม่แล้วก็เอาไก่ให้พ่อแม่กินแล้วก็เอาตังค์ให้พ่อแม่คือออกบ่ได้ค่ะพี่น้องคะเออเฮ็ดคลิปอื่นก็เฮ็ดได้ไลฟ์สดอื่นก็ไลฟ์ได้นะ เอฟ ซี เพิ่นก็สงสัยนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะยายจิตก็เว้าเป็นกลางแล้วเด้อค่ะเด้อก็เชื่อป้าแตนคือกันค่ะพี่น้องคะแต่ว่าให้เจ้าน่ะออกมาออกคลิป ออกมาออกคลิปเว้าว่าเจ้าได้ให้เพิ่นอยู่ได้เป็นได้ให้จริงแต่ว่าพวกเพิ่นบ่ได้ว่าบ่ได้รับกับเรื่องของเพิ่นค่ะพี่น้องคะแต่ว่าเจ้าต้องมาออกตอบโต้ออกออกเว้านะออกเขาเป็นตอบโต้ค่ะพี่น้องคะออกแก้ตัวแทนเจ้าของน่ะนะพี่น้องคะแม่นบ่ว่าเจ้าของได้ให้เขาจริงแม่นบ่พี่น้องคะแม่นบ่อันนี้มีแต่ เอฟ ซี ว่าเอาให้แล้วเอาปิ้งไก่ให้แล้วเอาเป็ดย่างให้แล้วเอาเงินให้แล้ว อ้าวแล้วเฮาบ่เห็นนำล่ะค่ะพี่น้องคะบัดนี้ถ้าสิมาออกบอกเนี่ยค่ะพี่น้องคะหรือว่าป้าแตนย้านหยังกลัวหยังกลัว เอฟ ซี บ่ฮักซั่นบ่พี่น้องคะหรือว่ากลัว เอฟ ซี บ่สนับสนุนบ่เป็นหยังจังบ่กล้ามาบอกมาเว้ากล่าวแม่นบ่พี่น้องคะเป็นหยังจังลักให้แม่นบ่เออนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะถ้าบ่ได้ลักให้หรือว่าถ้า อ่าบริสุทธิ์ใจจริงๆนะพี่น้องคะป้าแตนต้องออกมาแก้ข่าวตรงนี้เด้อค่ะเด้อยายกิดบ่ได้เว้าเข้าข้างผู้ใดเด้อค่ะเด้ออันนี้คือขอเว้ากลางค่ะพี่น้องคะ พวกเพิ่นก็ออกมาตอบแทนคุณตาชาญแม่นบ่พี่น้องคะว่าคุณตาชาญเว้าจริงว่าอ่าลูกบ่ได้มาหาแม่นบ่อันพ่อแม่น่ะพี่น้องคะฟังแม่ชมพู่กับคุณอ่าคุณน้าน้าต่ายน่ะพี่น้องคะเพิ่นก็มาออกเว้าแล้วแม่นบ่พี่น้องคะบัดนี้ส่วนป้าแตนก็ต้องมาออกปองปกป้องสามีเด้อค่ะเด้อบัดทีนี้เจ้าก็ต้องมาออกว่า เอาไปให้อยู่เอาไปฝากอยู่ ประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะ เอฟ ซี ก็สิได้เชื่อคือเก่าค่ะพี่น้องคะเจ้าต้องออกมาเว้าเนาะค่ะเนาะก็ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับอ่าเชิญขึ้นบ้านใหม่เด้อค่ะเด้อคือยายกิดบ่ได้เข้าข้างผู้ใดบ่ได้ลำเอียงหาผู้ใดเด้อค่ะเด้อก็ว่าง่ายๆว่าสถาบันรักพ่อแม่น่ะพี่น้องคะยายกิดชอบความรักพ่อแม่นะส่วนตัวของยายกิดแล้วยายเป็นคนรักพ่อรักแม่น่ะนะยายกิดบ่อยากให้แบบว่า อ่ามีมุมมองแบบว่าให้คนรุ่นหลังหรือว่าคนอื่นมารับฟังน่ะพี่น้องคะให้เว้าเรื่องการพ่อแม่ไปเซิญพ่อแม่เป็นเรื่องเล็กน้อยมันบ่ใช่ค่ะพี่น้องคะเพราะ เอฟ ซี บางคนก็บอกว่าลูกบ่เซิญก็บ่กล้าสามารถมาบ่เป็นหยังจังบ่มาเป็นพ่อเป็นแม่บ่ยุติธรรมบ่จั่งซี้มันบ่ถูกต้องค่ะพี่น้องคะพวกเจ้าจะเว้ารุนแรงปานนั้นเออว่าพ่อแม่ก็ต้องให้ลูกไปเซิญแล้วจังมาค่ะพี่น้องคะถ้าลูกบ่ไปพ่อแม่ก็คงจะบ่มาพ่อแม่น้อยใจนั่นนะสมมุติเป็นตัวยายกินน่ะค่ะพี่น้องคะสมมุติลูกแต่งงานแม่นบ่พี่น้องสมมุติเนาะ แล้วลูกชายหรือว่าลูกสาวก็ซ้ำพี่น้องคะบ่มาบอกฮอดเรือนฮอดซานน่ะนะพี่น้องสมมุติว่าอันเขาอยู่ไกลๆนะพี่น้องคะแม่นบ่สมมุติอยู่บ้านพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเขาก็ซ่าแม่นบ่ถ้าเขาสิแต่งงานกันน่ะพี่น้องคะถ้าเขามาบ่บอกแม่ฮอดเรือนฮอดซานเนี่ยยายกิดคงจะเสียใจค่ะพี่น้องคะยายกิดคงก็คงจะบ่ไปเด้อค่ะเด้อสำหรับตัวยายเองค่ะพี่น้องคะฮักลูกอยู่ค่ะพี่น้องคะฮักฮักค่ะแต่ว่าถ้าลูกบ่มาบอกกับเรือนกับซานยายกิดคงจะบ่ไปแต่ว่าก็ฮักคือเก่าแค่แต่ว่าบ่โกรธลูกค่ะพี่น้องคะแค่เสียใจน่ะนะเสียใจถ้าลูกมาคืนดีก็คืนดีคือเก่าล่ะแต่ความรู้สึกก็เสียใจคือเก่าว่าลูกบ่มาหาน่ะนะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะสำหรับยายเองเด้อค่ะเด้อคือว่าง่ายว่าอยากให้ไปหาค่ะพี่น้องคะอยากให้ไปหาพ่อแม่เนาะถ้าเจ้าไปหาจริงหรือว่าเอาเงินเอาทองให้พ่อแม่จริงคือ เอฟ ซี แฟนคลับว่าน่ะนะให้เจ้ามาออกค่ะพี่น้องคะให้เจ้ามาเว้าเออเด้อค่ะเด้อสำหรับป้าแตนค่ะพี่น้องคะยายกิดก็ยืนยันว่ายังเข้าข้างเรือฮักลุงพลคือเก่าค่ะพี่น้องคะบ่ได้เปลี่ยนข้างบ่ได้เปลี่ยนหยังเด้อค่ะเด้อแค่อันนี้คือมาเว้าเรื่องอ่าครอบครัวของเพิ่นค่ะพี่น้องคะเพิ่นก็แบบว่าเอาความเพิ่นเจ้าสิมาเว้าหยังมันบ่แม่นค่ะพี่น้องคะเพราะพวกเพิ่นก็ออกสื่อคือกันพวกเพิ่นก็ให้เว้าค่ะพี่น้องคะพวกเพิ่นก็ออกสื่อมาก็หมายความว่าพวกเพิ่นเปิดเผยให้เว้าประมาณนี้เนาะค่ะเนาะบัดนี้ป้าแตนก็ต้องมาออกสื่อคือกันค่ะพี่น้องคะเพราะป้าแตนก็เฮ็ดสื่อหลายอย่างแล้วแม่นบ่พี่น้องคะ ไอ้ที่แบบว่ามาออกบอกเว้าว่าเชิญพ่อแม่น่ะให้ออกมาเว้าเด้อค่ะเด้อแล้ว เอฟ ซี จะได้เชื่อ เอฟ ซี จะได้สบายใจค่ะพี่น้องค่ะบ่ต้องเฮ็ดหยังปิดบังบ่ต้องเฮ็ดหยังลับๆล่อๆนะพี่น้องค่ะเดี๋ยวคน เอฟ ซี สิเข้าใจว่าเฮาเป็นคนลวงโลกน่ะนะพี่น้องประมาณนั้นเนาะให้เขาว่าง่ายว่าให้รักษาภาพพจน์ของสามีเจ้าของให้ได้นะประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับอันนี้เด้อค่ะเด้อคือว่าตรงแล้วค่ะพี่น้องค่ะขอโทษด้วยแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอาเองเด้อค่ะเด้อแล้วก็บ่ต้องมาทัวร์ลงของยายจิตค่ะพี่น้องค่ะเพราะยายจิต ยืนยันตัวตนแต่แรกแล้วค่ะพี่น้องคะว่าเป็นคนกลางเป็นคนที่กลางที่สุดค่ะพี่น้องคะผิดเว้าตามผิดถือเว้าตามถือค่ะพี่น้องสำหรับอันนี้เด้อค่ะเด้อก็ขอจบลงเพียงตรงนี้ค่ะพี่น้องคะเพราะว่าทางทางนั้นเพิ่นก็มาออกเว้าแล้วแม่นบ่พี่น้อง ล้อตะไฟป้าแตนเนี่ยค่ะพี่น้องประมาณนั้นเด้อบาดที่นี่อีกอันนึงค่ะพี่น้องคะเรื่องเจ้าแม่โสระพีค่ะพี่น้องคะแล้วก็มื้อบุญอีกละพี่น้องคะมื้อขึ้นเฮียนบุญใหม่นี่ล่ะพี่น้องคะแล้วก็มีคนแต่งชุดขาวไปค่ะพี่น้องคะเป็นจุดขาวก็ไปกราบไหว้หรือว่าฟ้อนรำอยู่หน้าเจ้าแม่โสระพีแม่นบ่พี่น้องคะเสร็จแล้วก็เราก็ซักลงค่ะพี่น้องคะซักแงกแงกแงกลงหันละพี่น้องคะแล้วก็ว่าเจ้าแม่โสระพีมาเข้าสิงเข้าร่างแม่นบ่มันเป็นภาพที่บ่ดีบ่เหมาะสมเด้อค่ะเด้ออย่าเฮ็ดอย่าทำค่ะพี่น้องคะลุงพลสิเดือดร้อนเออแล้วก็คนอื่นยัง ก็ตอนเนี่ยกำลังขอจับผิดลุงพลอยู่ค่ะพี่น้องคะเพิ่นสิว่าลุงพลลวงโลกเพิ่นสิว่าลุงพลอ่ะหาอันเขาเอิ้นอิหยังล่ะหาไม่คนเชื่อถืองมงายนั่นน่ะพี่น้องคะเพราะอยู่หน้าบ้านลุงพลพวกเจ้าก็พิจารณาพิจารณานำพร้อมเด้อค่ะเด้อเฮ็ดหยังลงไปค่ะพี่น้องคะมันบ่ถูกต้องมันสิเดือดร้อนถึงลุงพลยายกิจเตือนไว้ด้วยความหวังดีค่ะพี่น้องคะเตือนก่อนเกิดน่ะนะควรสิเฮ็ดจังซั่นอย่าเฮ็ดลุงพลก็ต้องดูแลให้ดีๆค่ะพี่น้องคะประกาศโดยตรงเลยว่าบ่ต้องให้ผีเข้าสิงบ่ต้องว่าให้เจ้าแม่โสระพีเข้าสิงมันเป็นไปบ่ได้ค่ะพี่น้องคะสำหรับเป็นรูปอ่าเอาเลขเอาหวยเป็นปกติยายจิตก็เชื่ออยู่ค่ะพี่น้องคะอันนี้เนาะมันเป็นความเชื่อส่วนตัวเด้อค่ะเด้อสำหรับรูปหวยรูปเบอร์นะพี่น้องบาดที่นี่งวดนี้ค่ะพี่น้องคะยายกิจเห็นนะค่ะเด้อยายกิจเห็นหกห้าค่ะพี่น้องคะสำหรับเพิ่นเป็นรูปงวดนี้เด้สำหรับตายายกิจเห็นเห็นหกห้าแต่คนอื่นเห็นเป็นน่ะเจ็ดสองแปดประมาณนั้นค่ะพี่น้องคะแต่ยายกิจเห็นหกห้า อันเออบ่แม่นค่ะพี่น้องคะขอโทษอีกแล้วค่ะพี่น้องคะเห็นห้าหกเห็นเลขห้าเทิงกับเลขหกสำหรับยายกิจเห็นค่ะพี่น้อง แล้วก็ส่วนของคุณน่ะคุณตาพองกับมาฝันค่ะพี่น้องคะแล้วก็ฝันแล้วก็บอกว่าอ่ามีเจ้าแม่โสระพีนี่มาถามอายุเราเราก็เลยตอบว่าเราอายุหกสิบแปดค่ะพี่น้องคะบาดที่นี่เจ้าแม่โสระพีคนที่ฝันก็เลยตอบว่าบ่แม่นเจ้าอายุแค่สี่สิบหกประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อพวกเจ้าก็ไปคิดเอาเองค่ะพี่น้องคะสำหรับอันนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับโชคดีของพวกเจ้านี่นะส่วนคนที่ไปว่าเจ้าแม่โสระพีสิงไปซักแงกๆเนี่ยเศร้าซักเศร้าเฮ็ดเด้อค่ะเด้อมันเป็นการบ่ดีค่ะพี่น้องคะประมาณนั้นเนาะก็ขอจบลงเรื่องนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อก็เตือนกันแค่นี้ค่ะพี่น้องคะก็หวังดีกับลุงพลเด้อค่ะเด้ออันที่สามค่ะพี่น้องคะคือโทรศัพท์คุณยายจำลองหายค่ะพี่น้องคะหายมืออ่าขึ้นบ้านใหม่คือกันค่ะพี่น้องคะจักเฮ็ดแนวไหนโทรศัพท์หายพี่น้องคะ บาดที่นี่คุณลุงพลก็เลยประกาศประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใดเก็บได้ค่ะพี่น้องคะเอามาคืนคุณยายจำลองเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันเป็นโทรศัพท์มีคุณค่าทางจิตใจของคุณยายจำลองเพราะคุณยายจำลองมีความอ่าส่วนตัวในหันหลายค่ะพี่น้องคะเพราะเราก็เคยเว้าโทรศัพท์กับผู้นั้นผู้นี้เห็นบ่พี่น้องคะแล้วก็เราก็มีภาพน้องไอนู่นนี่นั่นแม่นบ่แล้วเราก็มีภาพโทรศัพท์แบบว่าถ่ายผู้นั้นผู้นี้แบบว่าเป็นความสุขทางใจเราน่ะค่ะพี่น้องคะมันหายไปเออพี่น้องนั่นล่ะเอามาคืนให้เราเด้อค่ะเด้อประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับเรื่องโทรศัพท์หายอยู่ขบวนบ่พี่น้องคะแล้วหายอยู่ไสอยู่เกี่ยวกับขบวนอ่าลำนี่ล่ะพี่น้องคะนั่นล่ะแล้วเฮ็ดตกหายหล่นน่ะนะนั่นล่ะผู้ใดเก็บได้ก็เอามาให้เราเด้อค่ะเด้อสำหรับอ่าประชาสัมพันธ์เรื่องโทรศัพท์ค่ะพี่น้องคะอ่ายายกิ๊กก็สุดท้ายก็ยืนยันยังยืนยันบอกคำเดิมกับพี่น้องคะว่าก็ยังเข้าข้างอ่าลุงพลกับอ่าป้าแตนคือเก่าเด้อค่ะเด้อแต่ว่าในมุมมองของการแบบว่าอ่าเชิญขึ้นบ้านหรือบ่ขึ้นบ้านยายกิจมุมมองในความเป็นกลางค่ะพี่น้องคะก็สงสารคุณตาชาญเพราะคุณตาชาญได้ออกสัมภาษณ์จังซั่นนะพี่น้องคะยายกิจเห็นน่ะนะยายก็เลยแบบว่าใจใจสลายนะว่าพ่อแบบว่าน่าสงสารเพราะว่าคุณตาชาญตอนนั้นก็บ่ได้อ่าบ่ได้เตรียมสคริปต์อีหยังมาเลยเด้อค่ะพี่น้องคะแล้วขี่มอรถมอเตอร์ไซค์แบนๆมานะพี่น้องคะช่อง YouTube ก็ถามน่ะนะแล้วก็ตอบเลยน่ะนะพี่น้องคะคือบ่ได้มีสคริปต์นะพี่น้องคะแล้วตอบจากใจเรานะว่าลูกบ่มาค่ะพี่น้องคะว่าเราบ่เห็นประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อส่วนอ่ะคุณอ่ะสรุปแล้วคือว่าฝ่ายนั้นว่าบ่เห็นค่ะพี่น้องคะคุณตาชาญว่าเห็นคือแต่คุณยายกิจเนี่ยเชื่อคุณตาชาญตรงตรงนี้เด้อค่ะเด้อคือว่าเราบ่ได้มีสคริปต์เราเว้าตรงๆนะเราขี่รถมาเขาถามแล้วก็เว้าจังได๋ก็ตอบจังซั่นอันนี้เราบ่เห็นเราบ่รับรู้ก็บ่บ่ผิดเนาะค่ะเนาะคือเราบ่เห็นป้าแตนไปเชิญเราก็บ่ผิดอาจจะป้าแตนไปเชิญกับแม่หรือว่าลุงคุณตาชาญบ่ฮู้หรือว่าคุณยายสมควรบ่ทันได้บอกก็ได้ไอ้กิจก็บ่ฮู้ค่ะพี่น้องครับเพราะว่ามื้อวันที่ยี่สิบหกยามมื้อแลงพวกเพิ่นเห็นกันเว้ากันนะพี่น้องหรือหรือว่าป้าแตนอาจยามคืนอาจไปบอกก็ได้หรือว่าออกบอกก่อนหน้านั้นบอกอยู่ไสล่ะพี่น้องคะบ่ได้บอกอยู่เรือนอยู่ซานพ่อแม่ก็บ่ไปเด้พี่น้องเออ นั่นละป้าแตนก็ต้องมาเคลียร์ตัวเองเด้อค่ะเด้อว่าได้บอกพ่อแม่อยู่เรือนอยู่ซานบ่แล้วว่าได้เอาปิ้งไก่ให้พ่อแม่ได้กินบ่แล้วว่าเอาเงินให้พ่อแม่มันเป็นเรื่องจริงบ่น่ะนะพี่น้องคะแต่ว่าแฟนคลับเพิ่นก็บอกว่าเป็นจริงค่ะพี่น้องคะเอาเงินไปให้น่ะนะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเฮาบ่เห็นค่ะพี่น้องคะคือเฮาบ่รับรู้นำตรงนี้เด้อค่ะเด้อเป็นกลางค่ะพี่น้องคะให้ป้าแตนมาออกเว้าเองเด้อค่ะเด้อสำหรับอ่าอันสรุปของอ่าปัญหาของอันอ่าขึ้นบ้านใหม่ไปบ่ไปนะคะพี่น้องคะแล้วก็ เอฟ ซี ก็ก็ต้องไปเว้าเรื่องของผู้เฒ่าผู้แก่เด้อค่ะเด้อไปว่าว่ายังไงว่าปกำหนดประเพณีของผู้เฒ่าให้เคารพพ่อแม่ก็ต้องให้มันมีต่อไปค่ะพี่น้องคะแบบว่าอย่าไปว่าพ่อแม่รักลูกลำเอียงอ่าเห็นแล้วไม่ต้องมาเซินเนี่ยคือคำนี้บ่ต้องเว้าเด้อค่ะเด้อมันมันมันทำร้ายจิตใจยายจิตเกินไปค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเพราะว่าพ่อแม่ก็ต้องเป็นพ่อแม่คือเก่าคนอื่นสิฮักเฮาหลายปานใดก็บ่สู้พ่อแม่ฮักเฮาเด้อค่ะเด้อยายจิตสิขอบอกขอเตือนค่ะพี่น้องคะสำหรับอ่าคนรักพ่อแม่เนาะค่ะเนาะก็ก็ก็ทุกคนก็ต้องอยากให้รักพ่อแม่ทุกคนล่ะค่ะพี่น้องค่ะบ่ต้องมีอ่าผู้บ่รักเด้อค่ะเด้อทุกคนขอให้รักพ่อแม่คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องค่ะก็จบลงไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาแบบว่าให้กำลังใจยายกิจก็หลายคือกันค่ะพี่น้องค่ะส่วนมากก็หลายเนาะค่ะเนาะส่วนน้อยก็แบบว่ามาอธิบายน่ะนะพี่น้องค่ะก็ยายกิจก็บ่ว่าก็รับฟังได้เสมอ แล้วเสร็จสรรพแล้วว่าง่ายว่ายายกิจก็ขอให้พวกเจ้าฮักพ่อฮักแม่คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะให้พ่อแม่แบบว่าว่าเฮาแบบไสก็ตามเฮาก็ยังฮักพ่อแม่คือเก่าพ่อพ่อแม่ก็ยังเป็นพระอรหันต์ในบ้านค่ะพี่น้องค่ะพ่อแม่เป็นผู้สูงส่งของเฮาทุกทุกทุกวันค่ะพี่น้องค่ะทุกทุกอย่างค่ะพ่อแม่เป็นที่สูงทุกอย่างของเฮาเด้อค่ะเด้อสำหรับผู้คนที่แบบว่าว่าเฮายังก็ตามกับพี่น้องค่ะเฮายังเป็นลูกค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็ต้องเคารพพ่อแม่คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะเนาะนั่นละพี่น้องคะพ่อแม่ก็แก่เฒ่าแล้วนะเฮาก็ต้องแบบว่าเอาอกเอาใจคนเฒ่านะพี่น้องคะผู้เฒ่าก็คือเด็กน้อยค่ะพี่น้องคะเฮาก็ต้องเอาใจเพิ่นคือเก่าประมาณนั้นเนาะอาจจะน้อยๆใจประมาณนั้นค่ะพี่น้องคะส่วนมากแล้วก็ฮักลูกคือเก่าค่ะพี่น้องคะสำหรับพ่อแม่เนาะเฮาเป็นพ่อเป็นแม่เฮายังฮู้ค่ะพี่น้องคะบ่แม่นเฮาบ่ฮู้สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะพี่น้องคะแล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งเด้อค่ะเด้อที่รักและเข้าใจยายกิจค่ะพี่น้องคะยายกิจยังยืนยันไว้กิจเป็นกลางคือเก่าเด้อค่ะเด้อพี่น้องสำหรับความถูกต้องค่ะพี่น้องคะแค่นี้เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ